อุ้ย โฟโพสต์เดือดอีกรักเราต้องไม่ทำร้ายใครชาวเน็ตโยงฟาดพระเอกดัง มีเรื่องให้ชาวเน็ตเผือกสั่นอีกครั้ง หลังนักร้องสาวโฟสกลรัตน์โพสต์ถึงความซื่อสัตย์ลั่นรักของเราต้องไม่ทำร้ายใครทำให้มันถูกต้องสนะโดยโฟ ได้โพสต์ ไอ จี Story ที่มีข้อความถึงเรื่องความซื่อสัตย์ของคนรัก ระบุว่า ความซื่อสัตย์ถ้าวันหนึ่งต้องใช้ชีวิตคู่กับใคร อยากอยู่กับคนที่เขาถนอมความรู้สึกเรา คนที่เราไม่ต้องคิดเป็นกังวลว่าเขาจะอยู่ไหน จะทำอะไรกับใครคนที่เรามั่นใจว่าต่อให้เขาไปเจอใคร อีกมากมายหลายคนก็ไม่มีอะไรให้เราต้องห่วง เพราะเขาสร้างความมั่นใจให้กับเรา ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเขาจะไม่ทรยศความรู้สึกเรา ต่อมาเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้โพสต์ภาพจาก ไอ จี Story ของสาวโฟที่มีข้อความว่าถูกใจกับถูกต้อง รักของเราต้องไม่ทำร้ายใคร ทำให้มันถูกต้องสนะอย่าดีแต่พูด พร้อมแคปชั่นว่าจะเล่ายังไงดีนะ โรคหัวใจกำเริบ love ละละ love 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 อีกแฟนคลับบางคนก็โยงกันเก่ง วูด้านรายการบันเทิงช่องแปดรายงานเรื่องนี้ว่า ชาวเน็ตและแฟนคลับแห่โยงอาจจะหมายถึงพระเอกคนดังเกรทสพลหรือไม่ หลังชาวเน็ตไปส่องไอจีสาวโฟ พบ unfollow และบล็อกภาพของเกรทหมดเกลี้ยง โดยทั้งโฟและเกรทเคยร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องหนึ่ง และชาวเน็ตจับเป็นคู่จิ้นและจับผิดว่าคู่นี้สนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนธรรมดาธรรมดา ในขณะที่ชาวเน็ตอีกด้านก็โยงไปที่โพสต์ของนิกกี้ณฉัตรที่บอกว่าเบื่อพวกมีแฟนแล้ว แล้วไม่เปิดตัวแล้วยังไปจีบคนอื่นอ่ะ โดยมโนเป็นเรื่องเป็นราวว่าคนที่นิกกี้ฟาดก็คือเกรทสพล หลังมีภาพหนึ่งที่ปรากฏออกมาพบว่าเกรทและก้อยอรัชพรอดีตแฟนนิกกี้ ใส่หมวกแบบเดียวกันจนเหมือนหมวกคู่ ซึ่งชาวเน็ตก็สรุปได้ว่าหรือเกรทกับโฟจะแอบคบกันและเลิกกันแล้ว โดยเกรทไปตามจีบก้อย อดีตแฟนนิกกี้ใช่หรือไม่ งานนี้อีรุงตุงนางกันไปหมดส่วนจะจริงหรือแค่มโน ต้องรอให้เหล่าบุคคลในข่าวนี้เขาออกมาชี้แจงกันอีกทีจ้า